ต่อจากบทที่สี่นะครับ จากเรื่องผังบริเวณและภูมิทัศน์ การพัฒนาผังบริเวณที่หนึ่ง การป้องกันหรือฟื้นฟูความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ เกณฑ์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้อนุรักษ์พื้นที่ตามธรรมชาติให้เป็นที่อยู่อาศัยแก่สัตว์ และอาจฟื้นฟูสภาพที่ดินให้เหมาะสมแก่การอาศัยอยู่ของสัตว์ โดยการจำกัดพื้นที่ที่ต้องการปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของบริเวณนั้น โดยกำหนดเป็นขอบเขต เช่น ระยะห่างเกินกว่า สิบสอง เมตรจากตัวอาคารให้เป็นพื้นที่ธรรมชาติ โดยต้องมีพืชท้องถิ่นตามธรรมชาติไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ภายนอก ไม่รวมพื้นที่ฐานอาคาร หรือไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของพื้นที่ที่พัฒนา รวมพื้นที่ฐานอาคาร หรืออาจเลือกบริจาคเงินให้กับกองทุนที่ดินแลนด์ทรัสต์ที่อยู่ในสภาพธรรมชาติภายในรัศมี หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร จากโครงการเพื่อทดแทนก็ได้ครับ ต่อไปนะครับ จากการที่ผมได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับโครงการการจัดทำแผนผังแม่บทโครงข่ายพื้นที่สีเขียวในเขตกรุงเทพของมหานครนะครับ การพัฒนาแนวทางการพัฒนากายภาพของพื้นที่ริมคลองสำคัญในพื้นที่ศูนย์กลางเมือง ริมถนนสายหลัก และสวนสาธารณะ ให้มีความเชื่อมต่อกันเป็นโครงข่าย เกิดประโยชน์ทั้งต่อในด้านของประชาชนและด้านของระบบนิเวศ สองก็คือสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีของเมืองครับ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมกันของการพัฒนาของประชาชนในพื้นที่ด้วย อันนี้นะครับ ได้ข้อมูลมาจาก Asian Green City Index นะครับ เป็นดัชนีชี้วัดของสถานะพื้นที่สีเขียวต่อจำนวนประชากรนะครับ ก็คือตอนนี้กรุงเทพเรามีมี index อยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะครับ ส่วนโตเกียวมี สิบจุดหก และโซลมี ยี่สิบสามจุดสี่ ครับ แต่ขององค์การอนามัยโลกเขาต้องการที่มากกว่า เก้า นะครับ ครับ ต่อจากโครงการจัดทำผังแม่บทของพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพนะครับ โดยหลักการแล้วครับ มันก็จะมีหลักการ มีแนวทางในการทำก็คือ หนึ่ง ในการเชื่อมต่อเข้าหาด้วยกัน แล้วก็ สอง ก็คือการบริหารโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว สาม คือใช้ประโยชน์ทางสิ่งแวดล้อมครับ สี่ ก็คือมีความสวยงามดึงดูดของเมือง ห้า ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการครับ หก คือการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่มีอยู่แล้ว เจ็ด คือการมีส่วนร่วมกันของภาคเอกชนและภาคประชาชนครับ ต่อไปนะครับ เป็นการพัฒนาผังบริเวณที่สองครับ เพิ่มพื้นที่เปิดโล่ง เกณฑ์นี้ต้องการเพิ่มพื้นที่เปิดโล่งนอกตัวอาคาร โดยหากท้องถิ่นใดมีข้อกำหนดบังคับพื้นที่เปิดโล่งนอกตัวอาคารอยู่แล้ว ให้เพิ่มพื้นที่เปิดโล่งจากเกณฑ์ที่กำหนดอีกไม่น้อยร้อยละยี่สิบห้า ส่วนในกรณีที่ไม่มีข้อบังคับ เช่น มหาลัย ค่ายทหาร กำหนดให้มีพื้นที่เปิดโล่งเท่ากับพื้นที่ของตัวอาคาร หรือพื้นที่ฐานอาคาร ดังเช่นในผังของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ได้มีการพัฒนาสวนในพื้นที่ใจกลางโดยมีอาคารเรียนล้อมรอบ เพื่อให้เป็นพื้นที่เปิดโล่งดังภาพครับ ต่อไปนะครับ คือจากการที่ผมได้ไปการศึกษาเกี่ยวกับผังแม่บทพวกนี้แล้วครับ ในเรื่องของการพัฒนาผังพื้นที่นะครับ เขาได้มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาโครงข่ายพื้นที่สีเขียว เป็นหลายวิสัยทัศน์ ผมขอยกตัวอย่างมาสองวิสัยทัศน์ที่ผมเห็นว่ามันสำคัญนะครับ ก็คือวิสัยทัศน์ที่หนึ่ง ประชาคมสีเขียวแห่งกรุงเทพมหานครครับ ก็คือมีนโยบายการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้มีโอกาสร่วมกันพัฒนาพื้นที่สีเขียวในชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งด้านเอกชน และประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดหาพื้นที่สีเขียวเพิ่มเติม ร่วมพัฒนาและดูแลพื้นที่สีเขียวนั้น โดยมีมาตรการโดยการการจัดการประชุมเพื่อระดมความคิดเห็น และนำความคิดเห็นนั้นมาพัฒนาต่อยอดในโครงการต่างๆครับ อันนี้คือเป็นรูปตัวอย่างนะครับ ก็คือการมีพื้นที่เปิดโล่ง เพิ่มเส้นทางของคนเดิน และเพิ่มพื้นที่สีเขียวในตัวเมืองครับ และวิสัยทัศน์ที่สองนะครับ ที่ขอยกมาก็คือ โครงข่ายพื้นที่สีเขียวเพื่อบรรเทาภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมครับ คือนโยบายก็คือ เพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อช่วยลดมลพิษทางอากาศ เป็นการเปิดโอกาสการใช้ชีวิตนอกอาคารที่พักอาศัย โดยมีเป้าหมายคือป้องกันความป้องกันและบรรเทาความรุนแรงของน้ำท่วมอันเกิดจากพายุฝนในพื้นที่ บรรเทาความรุนแรงของปรากฏการณ์เกาะร้อน หรือ Urban Heat Island โดยมีมาตรการอนุรักษ์คูคลองที่เป็นเส้นทางส่งน้ำไปยังแก้มลิงหลักและอุโมงค์ระบายน้ำ ลดพื้นที่สะสมความร้อน และลดพื้นที่ไม่มีพืชพรรณปกคลุมครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการผังที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็คือเริ่มจากรหนึ่ง ที่โล่งเพื่อนันทนาการและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม สอง รสอง ที่โล่งเพื่อการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมบริเวณริมถนน รสาม ที่โล่งเพื่อการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมบริเวณริมแม่น้ำและลำคลอง และรห้า ที่โล่งพักน้ำเพื่อการป้องกันน้ำท่วมครับ ก็คือเป็นการนำสู่บทต่อไปนะครับ ก็คือการซึมน้ำและลดปัญหาการน้ำและลดปัญหาน้ำท่วมหนึ่งครับ ในด้านของการควบคุมปริมาณนะครับ หากเราพัฒนาที่ดินใดๆจากสภาพธรรมชาติ และมีการสร้างตึกหรือเทพื้นคอนกรีตดัดแข็ง จะทำให้ฝนที่เคยตกลงมาถูกดูดซับลงดินตามธรรมชาตินั้นได้น้อยลง ซึ่งส่งผลให้น้ำท่วมได้ง่ายเวลาเกิดพายุ หากไม่มีการบริหารจัดการมาก่อน ในกรณีที่พื้นที่พัฒนา มีพื้นที่ซึมน้ำไม่ได้หรือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นั้น ให้ทำแผนในการบริหารจัดการน้ำที่เกิดจากพายุฝน หากมีฝนตกต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อไม่ให้ปริมาณน้ำไหลสู่บริเวณผิวทางสัญจร หรือระบบระบายน้ำ มากกว่าปริมาณน้ำสูงสุดที่มีอยู่ก่อนที่จะเกิดอยู่ก่อนที่จะเกิดการพัฒนาขึ้น และหากพื้นที่โครงการที่พัฒนาขึ้นนั้น มีพื้นที่ซึมน้ำมีพื้นที่น้ำซึมผ่านไม่ได้เกินกว่าร้อยละห้าสิบ ให้จัดทำแผนการบริหารและจัดการน้ำที่เกิดจากพายุฝน ให้สามารถลดปริมาณน้ำท่าที่เกิดจากฝนลงร้อยละยี่สิบห้า เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อพื้นที่เดิมหรือ Low Impact Development อันนี้ผมได้มีการยกตัวอย่างและหาสถานีบ่อสูบน้ำตามแนวถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ จากการที่ผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับ สำหรับการปรับปรุงสถานีสูบน้ำคลอง อย่างเช่นคลองบางซื่อฝั่งขาออกฝั่งเหนือนะครับ ประกอบด้วย การก่อสร้างสถานีสูบน้ำใหม่ทดแทนสถานีสูบน้ำเดิม ติดตั้งเครื่องสูบน้ำกำลังสูบ สี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวนหนึ่งเครื่อง ก่อสร้างอาคารที่ทำการใหม่ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและอัตราสูบเดิมจาก สอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น สี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที การปรับปรุงสถานการปรับปรุงสถานีสูบน้ำคลองบางซื่อขาเข้าฝั่งเหนือประกอบด้วย การก่อสร้างสถานีสูบน้ำใหม่ และทดแทนสถานีสูบน้ำเดิม ติดตั้งเครื่องสูบน้ำกำลัง สี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวนหนึ่งเครื่อง ทำการปรับปรุงสถานีสูบน้ำคลองวัดหลักสี่ขาเข้าประกอบด้วย การก่อสร้างสถานีสูบน้ำใหม่ทดแทนสถานีสูบน้ำเดิม ติดตั้งเครื่องสูบน้ำกำลัง สอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวน สาม เครื่อง ติดตั้งเครื่องสูบน้ำกำลังสูบ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวนหนึ่ง สอง เครื่อง ก่อสร้างอาคารที่ทำการใหม่และปรับปรุงรางระบายน้ำ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอัตราการไหลกำลังสูบจากเดิม สาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น แปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ สิ่งที่จะบอกก็คือว่าสิ่งที่กทมมีนั้นก็คือมีสถานีสูบรวมอุโมงค์ในพื้นที่คลองเปรม คลองบางเขน คลองลาดพร้าว มีกำลังสูบทั้งหมดให้รวมถึงอุโมงค์คลองเปรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีก หกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีรวมเข้าไปแล้ว ซึ่งก็จะมีกำลังสูบอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ปั๊มที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะเห็นได้ว่าเมื่อมีเมื่อจะเห็นได้ว่าเมื่อทำการขยายคลองและให้ความกว้าง สามจุดสามห้า เมตร และลึกอย่างน้อย สามจุดห้า เมตร จะสอดคล้องกับประสิทธิภาพสูงสุด ประสิทธิภาพของสถานีสูบ และอุโมงค์และอุโมงค์ระบายน้ำที่มีอยู่ ต่อไปเป็นเรื่องการซึมน้ำและลดปัญหาการน้ำท่วมสองนะครับ ในการควบคุมคุณภาพของน้ำที่เกิดจากพายุฝนนั้น โครงการที่พัฒนาขึ้นต้องสามารถบริหารจัดการการเก็บการเก็บน้ำร้อยละเก้าสิบไว้ในพื้นที่ โดยไม่ให้รบกวนพื้นที่โดยรอบ และต้องสามารถพัฒนาระบบในการกรองน้ำไม่ให้มีตะกอนใดๆที่เกิดจากการชะล้างที่ดินที่พัฒนาขึ้น นอกจากพื้นที่โครงการ ซึ่งสามารถทำได้โดยมีการเพิ่มพื้นที่น้ำซึมผ่านได้ วัสดุผิวทางที่น้ำซึมผ่านได้ และทำรางน้ำธรรมชาติโดยรอบ หรือมีการสร้างระบบรวบรวมน้ำจากหลังคาเพื่อบำบัดกักเก็บและนำมาใช้ต่อครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับของโรงควบคุมคุณภาพน้ำธนบุรีครับ จากที่ผมไปศึกษาเพิ่มมานะครับ ก็จะได้ข้อมูลมาว่าระบบน้ำเสียรวมขนาดใหญ่ของกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นระบบบำบัดน้ำเสียหลักของกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยโรงควบคุมคุณภาพน้ำจำนวน แปด แห่ง ได้แก่ สี่พระยา รัตนโกสินทร์ ช่องนนทรี หนองแขม ทุ่งครุ ดินแดง จตุจักร ศูนย์การศึกษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบางซื่อ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยสิบสองจุดเจ็ดสี่ ตารางกิโลเมตร ใน ยี่สิบเอ็ด เขตการปกครอง ได้แก่เขตพระนคร ป้อมปราบศัตรูพ่าย สัมพันธวงศ์ บางรัก สาทร บางคอแหลม ยานนาวา ดินแดง ราชเทวี พญาไท ปทุมวัน บางซื่อ จตุจักร ห้วยขวาง สามารถบำบัดน้ำเสียได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ และแผนจัดการน้ำเสียในปัจจุบันนะครับ จากได้ไปศึกษาเพิ่มมาก็คือ ในแผนแม่บทการจัดการตะกอนน้ำเสียและการนำน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งมี จี ไอ ซี เอ เป็นมาตรฐานของประเทศญี่ปุ่นนะครับ จัดทำขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้เสนอพื้นที่บริเวณบำบัดน้ำเสียใหม่จำนวน สิบสาม แห่ง ดังนั้นกรุงเทพมหานครจึงมีแผนแม่บทที่จะจัดการน้ำเสียในอนาคต จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกำหนดให้มีโรงควบคุมน้ำคุณภาพจำนวน ยี่สิบ แห่ง ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร รวมทั้งเสนอแนะให้มีการใช้ตะกอนน้ำเสียและนำน้ำที่ผ่านจากการบำบัดแล้วกลับมาใช้ประโยชน์อีกด้วย นับจนถึงปัจจุบัน กรุงเทพมหานครดำเนินโครงการบำบัดน้ำเสียตามแผนแม่บทประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีโรงควบคุมน้ำทั้งหมด เจ็ด แห่ง ที่เปิดเดินระบบแล้ว โดยมีศูนย์ควบคุม โดยมี โดยมีโครงการศูนย์การศึกษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบางซื่อกรุงเทพมหานครที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ส่วนบำบัด ส่วนโครงการบำบัดน้ำเสียคลองเตยและโครงการบำบัดน้ำเสียธนบุรีนั้น อยู่ในระหว่างเตรียมการดำเนินการ ขีดความสามารถรวมของโรงควบคุมคุณภาพน้ำปัจจุบันทั้งหมด เจ็ด แห่ง รวมกันได้อยู่ประมาณ รวมกันประมาณ หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน หรือร้อยละสี่สิบ ของปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ ขอบคุณครับ